นี่ครับมาแล้วครับรถลูกค้าที่จะมาติดตั้งครับ Isuzu Buddy ครับ คันนี้มาจากดอนเมืองเลยนะครับ แร็กชุดนี้ก็กว้างเมตรยี่สิบหกครับ ยาวสามเมตรยี่สิบครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ยาวสองเมตรนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ Tony Spark ครับ อ่าห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่า พักหลังๆนะครับ ลูกค้าที่สั่งแร็กหลังคาแล้วก็บันไดเข้ามานะครับ ส่วนมากลูกค้าจะอยู่ไกลครับ ไม่สะดวกเข้ามาให้เราติดตั้งนะครับ เราก็มีบริการจัดส่งครับ ส่งทุกที่ครับทั่วประเทศไทยที่ไปไกลๆสุดนี่ก็อย่างยะลาครับ สงขลาก็มีนะฮะ ไปลพบุรีครับกำแพงเพชรก็มีนะครับ ตอนนี้ส่งไปอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวแล้วครับ ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งเองได้ไม่ยากนะครับ ก็วันนี้มีรถเข้ามาให้เราติดตั้งให้ที่อู่ครับ ก็เลยได้โอกาสถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็เป็น Isuzu Buddy ครับ เข้ามาติดตั้งตัว แร็กหลังคานะครับ แต่ว่ามีแผงโซลาร์เซลล์ด้านในด้วยครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวงานกันครับ นี่นะครับ ตัวแร็กที่ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีขาสำหรับยึดไฟสปอตไลท์ครับ ไฟกลมสี่ดวงครับกำลังจะติดตั้งเข้าไปนะฮะ แล้วก็ จะมีส่วน สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงนี้ยาวสองเมตรเลยฮะ แต่ว่าด้านบนของโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะมีคานคาดไว้นะครับ เพื่อสำหรับว่าเวลาเราขึ้นไปเดินไปยืนนะครับทำความสะอาด หรือว่าเราจะเอาของที่เราจะบรรทุกไปด้วยนะครับ วางได้ครับ ตัวนี้คานหนึ่งตัวเนี่ยรับน้ำหนักคนหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยขึ้นไปยืนเหยียบได้สบายนะครับ ไม่หักนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังก็จะเป็น ช่องที่เป็นพื้นตะแกรงครับ เหมือนแร็กปกติทั่วไปที่เราทำนะฮะ แต่ว่าจะมีพื้นตะแกรงอยู่แค่ตรงด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็วางของ ได้เต็มที่เลยครับ แล้วก็ขึ้นไปยืนเหยียบได้ครับ ขึ้นไปนั่งเล่น อะไรพวกนี้ได้ครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนะฮะ ก็จะมี ไฟสปอตไลท์ครับ เป็นไฟบาร์ยาวครับ ติดตั้งอยู่ ด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักรถลูกค้าจะเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งก็ถ่ายดูที ส่วนตัวบันไดครับ แขวนอยู่ข้างบนฮะ นี่ครับ ชุดไฟสปอตไลท์ด้านหน้าครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นบนรถแล้วก็ให้ช่างมาเดินไฟนะครับ นี่ให้ดูรายละเอียดตัวแร็กนะครับ อันนี้สีที่ทำนะครับ ของผมก็จะเป็นสีระเบิดนะครับ ข้อดีของสีระเบิดคือพอเวลาที่มันโดนอะไรแล้วเป็นรอยนะครับ มันจะเสียหายแค่เป็นจุดๆครับ เราสามารถซ่อมได้ง่ายครับ เอาพู่กันจุ่มสีมาแต้มก็ปิดรอยได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ powder coat เนี่ยงานจะเนียน แต่ว่าเวลาที่สีกระเทาะเนี่ยบางทีจะหลุดเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็ซ่อมยากนะครับ แล้วผมเน้นสไตล์ดิบๆครับ ตามสไตล์ลุยปลาของเรานะ ก็เลยทำเป็นสีระเบิดครับ จะออกหยาบๆครับ ให้ดูดุดันหน่อยครับ นี่ตัวแหลกที่ติดตั้งไฟทั้งหน้าทั้งหลังเสร็จแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ รถลูกค้าที่จะมาติดตั้งครับ Isuzu Buddy ครับ คันนี้มาจากดอนเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพตัวรถเต็มๆครับ นี่ครับ เป็นรถขายนมขายกาแฟนะครับ วันนี้เข้ามาให้เราติดตั้งแหลกหลังคาครับ แบบมีโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับ ตัวแหลกเสร็จอยู่ข้างในแล้วครับ เตรียมขึ้นแขวนรอเข้าไปติดตั้งแล้วครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวงานกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยังรอครับกับชุดแหลกหลังคาโซลาร์เซลล์นะครับ กับบันไดข้าง Isuzu Buddy ครับ คันนี้เดิมเป็นรถขายนมนะครับ แต่ทรงนี่ตอนนี้ดุดันเป็นทรงลุยขึ้นมาเลยครับ อันนี้ตัวแหลกด้านหน้าก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับ มีขาสำหรับยึดไฟสปอตไลท์ติดให้นะครับ ด้านหลังก็มีครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดใกล้นะฮะ อันนี้นี่พี่เขามี awning ทั้งสองข้างเลยนะครับ เพราะว่าข้างฝั่งขวาเนี่ยครับก็มี awning เพราะว่าพี่เขาเปิดเป็นเคาน์เตอร์สำหรับขายน้ำขายนมทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี awning กลางไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดแหลกใกล้ๆกันครับ อันนี้ตัว ขา rack นะครับไม่โยกเยกแน่นอนครับ เพราะว่าผมมี เสริมตัวค้ำขึ้นไปครับทำให้ rack เนี่ยแน่นหนาแข็งแรงเลยนะฮะ แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยจะยาวขึ้นไปเกาะกับ rack เลยครับแล้วก็ ข้างล่างก็ยาวลงมาเกาะกับ รางด้านล่างของรถนะฮะ ด้านหลังของ rack ก็จะมีขาสำหรับยึดไฟสปอตไลท์เหมือนกันครับ นี้ก็มีไฟ เป็นไฟบาร์ครับติดไว้ส่อง ด้านหลังครับเวลากลางคืนหรือว่าเวลาเข้าป่าอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็มี awning ครับด้านนี้ก็มี awning เป็นปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่าด้านนี้เนี่ย awning ก็จะเกาะที่ขา rack ครับอยู่เหนือประตู ติดตั้งแบบธรรมดาครับไม่ได้สูงมากนะฮะแต่ว่าด้านนู้นเนี่ยต้องติดบนขอบ rack ด้านบนนะครับเพราะว่า มันจะติดตัวบันไดนะครับ ก็เลยต้องเอาตัว awning นะฮะขึ้นไปเกาะไว้ บนขอบ rack ด้านบนครับ เพื่อให้พ้นจากบันได เวลาขึ้นบันไดจะได้ขึ้นแบบสะดวกนะครับ มุมเต็มๆจากด้านหน้าครับ ก็เห็นไฟสปอตไลท์สี่ดวงนะครับชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดใกล้ๆครับ ส่วนของไฟหน้าครับก็จะมีขายึดไฟสปอตไลท์ครับ เป็นขาคู่ครับแต่ละดวงจะมีขาสองข้างครับเพราะว่าพอดีอันนี้พี่เขาหามาเป็นเหมือนกับไฟแบบ รถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าสวยมากนะครับ ดุดันเข้ากับ rack มากครับ สี่ดวงนะครับด้านหน้า สายที่เห็นห้อยออกมานั้นเป็นสายโซลาร์เซลล์นะครับ พอดีพี่เขายังไม่ได้ต่อเข้าไปในตัวรถนะครับเดี๋ยวพี่เขาไปต่อเองนะครับ แต่ว่าตัวไฟสปอตไลท์เนี่ยต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้งานได้แล้วฮะ เดินเข้ารถเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับมุมเต็มๆจากด้านหลังนะครับ ก็จะเห็น ตัวไฟสปอตไลท์ที่เป็นไฟบาร์ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็น detail ของส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็จะมีขาไฟนะครับ ยืดลงมาจากใต้ท้อง rack นะครับลงมาปิด ตรงในช่องที่เป็นส่วนเว้าของ ท้ายรถพอดีเลยนะครับเพราะว่าบัดดี้จะมีส่วนที่เป็นส่วนเว้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ไฟก็จะลงมาปิดตรงนี้พอดีครับทำให้มันไม่ดูโล่งดูโบนะครับ อันนี้ตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็ จะซ่อนอยู่ในซองนะครับ ด้านล่างนะครับเวลาถอดต้อง ถอดลงด้านล่างนะครับ ก็จะมี หูสำหรับยึดนะครับยึดน็อตอยู่นะครับ ข้างละสามตัวครับเป็นหกตัวอันนี้แผงโซลาร์เซลล์อันนี้ยาวสองเมตรครับ กว้างหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับมุมมองเต็มๆจากด้านบนนะครับ จะเห็นทรง rack ได้อย่างชัดเจนนะครับ rack ชุดนี้ก็กว้างเมตรยี่สิบหกครับ ยาวสามเมตรยี่สิบครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ยาวสองเมตรนะครับ ด้านบนก็จะมีพื้นที่ด้านหลังเหลือนะครับ เป็นช่องสำหรับวางของนะครับใส่เหล็กตะแกรงนะฮะ เพื่อวางของได้ขึ้นไปยืนเล่นนั่งเล่นได้ครับ ส่วนตัวคานที่พาดอยู่บนโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ครับ คน น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปยืนได้เลยครับ บนคานเส้นเดียวนะครับ เราก็สามารถเอาของวางแล้วก็บรรทุกสัมภาระได้ครับ เวลาที่เราไม่ได้ให้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จ ไฟนะครับ ส่วนด้านหน้าก็มีพื้นที่เป็น ตะแกรงครับ เหลือไว้สำหรับขึ้นไปยืนเผื่อเวลา service อะไรได้ หรือว่าวางของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ อันนี้เป็นมุมมอง ด้านหน้าจากด้านบนนะครับ ช่องข้างหน้าก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเหล็กตะแกรงอยู่ กว้างอยู่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ช่องนี้เราสามารถขึ้นไปยืนเวลา service ทำไฟหรือว่า ทำความสะอาดอะไรพวกนี้ได้ครับ สามารถวางของที่ชิ้นไม่ใหญ่ได้ครับ อันนี้มุมด้านบนที่มองจากท้ายไปนะครับ ตรงส่วนท้ายก็จะเป็น พื้นที่เป็นช่องเหล็กตะแกรงนะครับ อันนี้ขึ้นไปยืนไปนั่งได้ครับ วางของบรรทุกสัมภาระได้ครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตัว ไฟบาร์สปอตไลท์ครับ ซ่อนอยู่ครับ ลงไปในช่องตรงส่วนที่บุ๋ม ของตัวรถพอดีเลยนะครับ อันนี้มุมมองด้านข้างนะครับ ตัวบันไดก็จะอยู่ส่วนกึ่งกลางของรถพอดีเลยนะครับ จะอยู่กึ่งกลาง rack แล้วก็อยู่กึ่งกลางรถพอดีเลยนะครับ ตัวบันไดก็จะค่อมอยู่ตรงระหว่างเสาหน้าต่างตรงกลางนะครับทำให้ไม่บังพื้นที่ช่องหน้าต่างนะครับ ก็จะบังกินมาข้างละนิดข้างละหน่อยครับ เพราะถ้าไปบังอยู่กลางช่องหน้าต่างเวลาเราเปิดหน้าต่างมาเราก็จะทำอะไรยากครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอฝากกันไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนหลังๆนี่ผมไม่ค่อยได้ถ่าย ขั้นตอนการทำงานแล้วครับ ก็จะรีวิวตัว rack ที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์จะได้ให้ดูกันแบบเต็มๆนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ด้วยรูปภาพสวยๆท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ ใครที่สนใจงานก็มีเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตรงด้านท้ายของคลิปนะครับ ใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันในคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ